เรื่องของเรามาดีกว่า จะบอกว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยนะหลายคนให้ความสนใจทีเดียวจากเรื่องราวต่างๆมากมายกลายเป็นบทเพลงมากมายที่ออกมาเลย
ค่ะ อืม ค่ะ เออ อุ๊ยนี่ไง ปังมากเออ
อ๋อคุณผู้ชมค่ะเพลงนี้แหละเพลงรักควรมีแค่สองคน
อ้อ
ฮิตมากใน TikTok เขาจะฮิตมากแบบอะไรรู้ไหม featuring กันสองคน
ใช่
อ่ะพี่แจ็ควันนี้เธอรับบทเป็นเมียน้อยฉันจะรับบทเป็นเมียหลวง
ทีมชู้
จะบอกว่าเขาต้อง featuring กันแบบนี้เลยนะคะกับเพลงรักควรมีสองคนค่ะเป็นเพลงยอดฮิตเลยของคุณพรจันทพร
อินมาก เออ โอ้โฮ
เธอกลับมาแล้วคุณผู้ชมไม่ได้มาแค่คนเดียวอันนี้คุณพรจันทพรนะอันนี้คือน้อง
เพลงนี้ปังมาก อันนี้คุณเนย คุณเนย
อันนี้คุณเนยพัสวรรณค่ะ
ใช่ ทีมชู้
ฟาดกันไปคนละท่อนสองท่อนโอ้โหไปฟัง original เต็มๆกันเลยค่ะ
ก็วันก็หกวันหกล้านวิวค่ะคนแบบเอาไปเล่นใน TikTok เยอะมากคือใน YouTube ก็มีคนมาคอมเมนต์หมื่นกว่าคนแล้วที่แบบคอมเมนต์ว่าอ่าฉันฉันชอบผลงานเพลงนี้ชอบแบบการที่จะเอานักร้องสองคนมา battle กันหนูคิดว่าเพลงนี้มันอาจจะเข้ากับหลายๆคนที่แบบเหมือนเหมือนคนนี้ก็จะเป็นเมียหลวงคนนี้ก็จะเป็นทีมชู้อะไรเงี้ยค่ะเหมือนปลุกใจให้กับทีมเมียที่แบบ กำลังโดนแย่งอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
จะบอกไปแล้วนี่ไงเนื้อหาบาดลึกเลยเมียหลวงเมียน้อยโอยฟาดฟันกันสุดฤทธิ์ฉันก็รักของฉันฉันไม่แคร์ความหมายของเพลงก็แรงโดนใจหลายๆคนเลยนะคะจ๊ะนงผณีค่ะทนความแรงไม่ไหวนี่เลยควงแจ๊คธนพลค่ะ
อ้อ เออ
cover ซะเลยจ้าไปชมค่ะ
เอ
นี
อ ได้อยู่เด้อ
่ เป็นยังไงล่ะเพลงนี้ที่สำคัญคือต้องมี
ค่ะ
inner พี่แจ๊ค
อืม
แม่แม่ในวงการเขาจะพลาดไหมล่ะไม่ได้มีแค่จ๊ะนงผณีนะจ๊ะเอสุภชัยก็มาค่ะแพทณปภากับอาเรซิ่งก็มี
พี่เอ เออ <chuckles>
รวมถึงดาว TikTok ค่ะอย่างพี่นุ้ยสุจีราก็ไม่ยอมตกเทรนนะคะจัดกันไปคนละหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มแต่ละคนเล่นใหญ่มากเวอร์ไปชมค่ะ
ค่ะ เออ โอ
โอ้โห้
สุดยอดจริงๆนะคะโอ้โฮ
เป็นยังไงนะดังมากนะคะกับเพลงนี้คุณผู้ชมค่ะความรักเนี่ยนะควรมีแค่สองคนก็เรื่องจริงของเขาแต่แจ๊กกะลีนเธอ
อืม ค่ะ ใช่ อืม
inner เมียน้อยได้เลยนะ
ทีมชู้ เขาเรียกทีมชู้
เอาทีมชูทีมชู
อย่าเรียกว่าน้อยนะคะ มันสะเทือนใจค่ะ
เออ
เออ เอาเป็นว่าอันนี้เอามาให้ดู เพราะว่ามันดังมากจริงๆ
ใช่ค่ะ